วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้มาทำแกง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ ได้แล้วหนึ่งหน่อ โอ้ มันมีอะไรนะ ดูท่าจะยากต้องให้ผู้ช่วยช่วยหน่อยนะ ได้แล้วสองหน่อจะพอกินไหมเนี่ย ได้มาแล้วก็เลยจะแล้ว ตกต่อสิจ้ารออะไร ตกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นต่อกันเลย ฟังจากเสียงหั่นน่าจะอร่อยนะ ต่อไปเราต้องมาตั้งน้ำต้มขมหน่อไม้ออกอย่าลืมใส่เกลือด้วยนะ ต้มสักสองน้ำนะ ความขมของหน่อไม้จะได้ออกหมด ตั้งกระทะเทน้ำมันจ้า พริกแกง คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะ โอเคได้แล้ว กระทะไม่ใช่กะทิจ้า ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิเขาจะแตกมันเลยนะ อย่าลืมคนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะไหม้ ขอเติมอีกหน่อย พอกะทิเริ่มแตกมันแล้ว เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไป ผัดต่อไปเรื่อยๆให้เครื่องแกงซึมเข้าเนื้อ หยอดน้ำตาลลงไปหน่อย เติมกะทิอีกหน่อยนึง เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่หน่อไม้ลงไปที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้ เติมน้ำแล้วอย่าลืมเติมกะทิด้วยนะ เกลือหนึ่งหยิบเพื่อให้รสชาตินิ่งแต่อย่าใส่เยอะนะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาไปแล้ว น้ำตาลมะพร้าว ผงวิเศษเพื่อความอร่อยเพื่อความนัว เติมน้ำปลาลงไปอีกหน่อย โรยพริกหั่นลงไปเพื่อความสวยงาม ใบมะกรูดเพิ่มความหอม ขาดไม่ได้เลยใบโหระพา เสร็จแล้วน่ากินไหม ตักราดข้าว ชิม อร่อยเวอร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เอ็นเจ สตอรี่ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ